ยังหรอ
บ่เห็นเหมือนขาวๆนี่
เอาขาวหยาง
นี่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 ยาวๆนี่ครับนี่นี่นี่ เห็นบ่นี่
ไม่หยังล่ะนะใคร
สุดเจ้าสาวตัว
โอ้ย
บ่ง่ายบ่
สิไม่เจ้าสาวหยัง
เอา ก็สุดเจ้าสาวนี่บักงามบักใหญ่
มึงเดี๋ยวกูแต่งกับผู้ใด
เอาสิได้ก็ไปแต่น่ะเจ้ามักไปแต่น่ะ
จักเหลียวกูเห็นสุดเจ้าสาวเรากูคนที่ลูก
ไปไหน
กูปวดขี้กูกินกับแฟนเมื่อกี้นี่ ขี้กูจะว่าวันนี้มันนี่
แม่นอยู่บ่เนาะ
เอเดใครนะ
ครับ แมนธีรยุทธ์ครับ
แมนธีรยุทธ์โตเกียวบ่
แมนครับ
ใช่นะ
วันนี้เริ่มงานวันแรกครับ
มื้อนี้เข้าไปงานที่เสียบางอัน อำเภอท่าบ่อนะครับงานเหนียวนะครับหนองคาย นะฮะพี่แมนก็มาเริ่มงานวันนี้วันแรกนะครับ เป็นตำแหน่งคอสตูมใช่ไหม
ขอบคุณบอสบิ๊กนะครับที่ให้โอกาสได้มาทำงานร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่งห่างหายไปกี่ปีพี่แมน
ประมาณ3 ปีผมบอก
เออกระโดนอยู่
โดนมากโดนมาก
กลับมาวนเวียนเหมือนเก่าเลย
เปิดรับตัดผมแล้วว่าเลี้ยว
เออ
หมอรับเก่า
ถ้าหมอลำเนาะเข้าเนี่ยมักหมอลำเนาะ
ลูกค้าโทรมาแต่ว่า
เออ
ปิดร้าน ชั่วคราว ถาวรเลย
ถาวร
ฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
ตามพี่แมนด้วยนะทุกคนก็กับคุณเคยคุณหนาคุณตาที่เก่าหน่อยครับพี่แมนกับอยู่น้ำบอลม่าน7-8 ปีคุณเนาะ
ใช่ครับ
นะฮะ ขอบคุณนะคะเจอกันวันนี้จ้า
สวัสดีครับผม น้องค่าย เจอกันครับผมท่าบ่อที่ประการท่าบ่อนะครับเต็มวงแน่นอนใช่ไหมครับ
ใช่ครับเต็มวง5 ชั่วโมง
โอ้พี่น้องน้องค่ายท่าบ่ออย่าลืมครับผมเขามาถามยิงๆหรอกใครรู้แล้ว
ไม่ให้ติ๊บเขาไหม
ท่าบ่อนะครับ
ว่าอยู่ขาดังกอง
เอาโอเคลืม
สวัสดีครับมอร์นิ่งค่ะเขียงเหรอมอร์นิ่งอ่ะ อัพนูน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 
สวัสดีครับ กำลัง โอ้โหไปอยู่ เจอกันนะครับผมทาบอ
บ่อน้อง
พ่อบ่เนี่ย
เพื่อนฮอมาให้
เจอกันครับผมท่าบ่อคืนนี้นะครับผมที่ประกาศท่าบ่อเด้อพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วกลุ่มปิดกันนะครับผมนี่น้องแมน
พร้อมเดินทางแล้ว
บอกดังๆเนี่ย โอ้ยใส่หูฟังฝากคนเลยโอเคครับผมเจอกันท่าบ่อนะครับ
สวัสดีจ้าตอนนี้อยู่ขอนแก่นนะครับ ลูกไส้มาหาครับพี่น้องมาเซอร์ไพรส์มาหา นี่เขามาหานะครับอยู่ที่ขอนแก่นเพราะว่าคืนนี้ก็จะวันเกิดคุณพ่อแล้วใช่ไหมน้องกวิน กินอะไรเนี่ย อร่อยไหมนี่ขนมเหรอ ฟันทั้งหน้ามันมีแล้วเหรอ นี่มาเซอร์ไพรส์นะครับผมคุณพ่อวันนี้นะครับ เราได้พามากินเขาอยู่ตลาดต้นตาลครับพาน้องกวินมาโอ๊ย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  มากับพี่ออฟ้านะครับ พี่ออฟ้านะครับ พามาโอ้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  อุ้ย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  ดีใจหลายโอ้ยกำลังสิล่ำเป็น เมื่อแรงเจอกันนะครับผมแล้วจากกินเขารับประทานเสร็จนะครับเขาก็สิ เดินทางไป ร้านม่วน ซืนนะครับ ม่วนจังเกาะ ร้านม่วนซิวนะครับ เราก็จะไปร้านมวนซิวนะครับมวนซิวเจอกันแน่นอนครับ เที่ยงคืนถึงตี 2นะครับกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็ ทีมงานโตเกียวมิวสิคครับ เจอกันแน่นอนจ้า ว้าเราไปกินข้าวกันก่อนเลยครับมาได้กินข้าวอยู่ต้นตาลครับพี่น้อง
น้ำลายยืดแล้วนี่
โอ้ย มีแต่อินฟูนี่มีแต่อินฟูน้ำกัน
น้องอะไรนี่ชื่อน้องอะไรคะ
น้องกวินครับ
ว้าน้องกวิน
น้องกวินครับวันนี้กวินมาที่ขอนแก่นนะครับเขามาเที่ยวขอนแก่นเนาะ
โอ้ย
น้องกวินเนาะ
น้ำลายยืดหมดแล้ว เอาคือว่ายิ้มว่าอยาก
มันตื่นอยู่
เดี๋ยวเห็นคนงามเห็นสามสาวก็เลยตะลึง
สามสาว
ก็เลยตะลึงเลยบอกหาม
เห็นคุณลุงไหม คุณลุงสวัสดีสวัสดีคุณลุงหน่อยเร็วตบมือแปะแปะหน่อยเร็ว
เอ้ยได้ยิ้มแล้ว
โอ้ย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 
เห็นหน้าคนช่วยละอึ่งเลยบอก
ตบมือแปะ
เห็นหน้าคนช่วยละอึ่งเลยนี่ เอ้ย เออนี่
สิมาแอบถ่ายรูปคู่กันอย่าง เอาต่อไปยิ้ม ไม่นอกใจหรอ
ไม่ได้นอกใจ
โอเคถ้างั้นให้อภัยอยู่ ห้ามนอกใจนี่นะ แน็กวารุณมาทีหลังก็ต้อง เป็นรองเท่านั้น
สวัสดีครับทุกคนวันนี้พวกเรานะครับทีมงานโตเกียวมิวสิกนะครับกำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดหนองคายนะครับผมวันนี้กีตาร์เองนะครับก็ต้องขอขอบคุณป้าฮักนักเชฟนะครับผมที่มี food support มาให้กันกับพวกเราทีมงานโตเกียวมิวสิกในวันนี้นะครับนั่นก็คือขนมจีบลูกโตๆทั้งหมด 70 กล่องนะครับให้กันกับทีมงานโตเกียวมิวสิกของเรากีตาร์เองก็ขอขอบพระคุณป้าฮักนักเชฟมากๆนะครับผมเดี๋ยววันนี้พวกเราจะทำให้เต็มที่ครับเดี๋ยวขอเดินทางแล้วนะคะขอตัวเดินทางไปแล้วนะครับบ๊ายบาย